นี่ครับสิบห้าบาร์ครับ
สิบกิโลนะครับ ตอนปล่อยกุ้งนะครับรบกวนลูกค้ายกคันทุกคันนะครับเพราะผมมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ
กุ้งสิบกิโลอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยอะ What
รบกวนยกคันครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งกินมา
<laughs> ถ่ายไม่ทันเลย
ได้นะตัวใหญ่
บรรยากาศนะสิบห้าบาร์ตอนนี้ปล่อยกุ้งหกชั่วโมงเอ้ยหกโมงครับช่วงหกโมง สิบกิโล มาเลย อะไรล่วงไปแล้ว อะไรล่วงแล้ว <laughs> โอ้โหปล่อยตรงหน้าอย่างงี้ไม่เหลือแน่
เฮ้ยเกินไปไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหอย่างงี้สบายแล้ว
ดีไม่ปล่อยลง ตะกร้าไปเลย
เอาเก็บตัวครับใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วหนึ่งคัน
เอายังครับ
มันโกงวะเนี่ย
เสร็จแน่เสร็จแน่ เดี๋ยวจะบอกว่ากูไม่เคยได้ทีจุดโทษ วิ่งแล้ววิ่งแล้วทุนวิ่งไหม บรรยากาศครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ตกกุ้งไป เขาเรียกไปไปทำอะไรวะ
หืม
ไปทายผลใช่ไหมชิงเงินนะชิงรางวัล อ้าวปล่อยอย่างนี้มันไปไหนวะ
ครับเร็วๆเลยอยากแกะ ท่านต้องแม่นด้วยนะครับ
บ่อนี้ค่อนข้างเขี้ยวอ่ะ บ่อนี้ต้องชั่งจริงนี่ครับ
มาแล้วเหนียวเหนียวมาเลย
ตอนยังปลาเนี่ยได้ ตอนยังปลา
ยังมาครับกุ้งตัวแรกยังไม่มา ผมนับหนึ่งนับสองที่ตาช่างนะครับ
ไอ้ยะ เลิกล่าเลย สายอ่อน
คุณจันนูนครับ ใครจะได้ก่อนกัน กินเบามันไต่ไต่เอาเลยเนี่ย
เอาเรือเลย ตัก
เฮ้ยอยู่เว้ย
เอ๊ะชั่งน้ำหนักเด้เท่าไหร่
ยังไงไหม
ไหนไหมกะด้วยสายตาดิเท่าไหร่
ร้อยกว่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
ชั่งได้ไหม
เฮ้ยเก้าแปดนะเก้าแปด
กี่ตัวแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมะเหมี่ยวไปชั่งแล้ว
มาแล้วครับตัวที่สาม มั่นใจที่น้ำหนัก ร้อยสิบร้อยสิบ
ร้อยสิบเหมียวทายร้อยสิบ
เปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนใจไหม ร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ร้อยสิบเอ็ดครับ แปดสิบห้านะเปลี่ยนไหม ไม่นะ
บรรยากาศตอนนี้ครับ
ไอ้ท้ายครับมาแล้วครับตัวที่หนึ่ง
ปาก กุ้งที่นี่เที่ยวนะวัดแบบต้องแบบละเอียดจริงอ่ะ
เลขเก้าครับ
มัวมัวไม่อยู่นะนี่เนี่ย
เลขเก้าครับ
กุ้งมีไซส์ใหญ่
ตัวที่หนึ่งเลขเก้า
ไปดูกันดูกัน
ศูนย์นับหนึ่งนับสองนับสามไม่ดีดเลยนะครับหนึ่งร้อย เลขอะไรดีครับ เลขหก เลขหกนะครับ หกนับหนึ่ง
หกเฮ้ยหกถูกด้วย
นับสองนับสามแตกครับเก้าสิบหก แตกนะครับไข่ไก่
ใช้ได้เว้ย
รู้ว่าในแผงมีไข่กี่ใบ อ่ะให้อีกห้าตัวครับมามามาให้อีกห้าตัวแจกหนึ่งแผงมา เฮ้ยไม่ใช่เอาแจกน้ำมาลง คู่หรือขี้ครับ ขี้นะครับ กิโลเลขศูนย์ครับ คุณกาบอกครับกาบอกครับกาบอกครับ
เก้าเว้ย
เก้า ขี้นะครับ ขี้ครับ เอาขี้
รู้สึกอาจารย์นนท์จะนิ่งครับวันนี้ นะ ได้แล้วนะ
ขี้แล้วหนึ่ง
<laughs>
นับสาม
ตอนนี้เล่นเกมมันอยู่ครับยังไงก็เดี๋ยว
เย็นเลย
เออ
อ้าวนึกกุ้งอ่ะ
ฝั่งนู้นไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอเคนะครับกิจกรรมได้จบลงไปแล้ว
กุ้งกินจานนูนครับตอนนี้มองไม่เห็นทุ่นหรอกทุ่นอะไรวะ ว้าย ว้าวว้าย ฝั่งนู้นได้กันแล้วเฮ้ย โอ้ยช้อนกันเลยเฮ้ยเข้าฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งเราหนีไปฝั่งนู้นหมดแล้วฝั่งนู้นได้กันเนี่ย ฝั่งนู้นหมดแล้วเฮ้ย ขึ้นมาแล้วสองตัวครับนี่ ตัวใหญ่มากรู้สึกมีคนอิจฉาแล้วครับตอนนี้ครับ ไปจับอีกแล้วอะ เฮ้ยของพี่แกสุดยอดเหมือนกันนะของมหาชัยอะ ของแกงแกงพี่จุ๊บไอ้ไม่ใช่ของอะไรวะ พี่จุ๊มได้แล้วครับโห กุ้งไซส์ใหญ่
เบอร์เริ่ม
มันเริ่มไหม
ร้อยกว่าครับ
เน่เน่
จับกุ้ง
เน่ ตัวเล็กก็ได้อ่ะนูนตัวเล็กก็นำมาแล้วนะ ได้แล้วตัวเล็กมันก็นำมา ตรงหน้าบ้านดูไม่มีเลย ไหนวะเดี๋ยวกูจะย้ายแล้ว ไหนทุ่นมันวะ อยู่วะ อีซ้ายด้วย โอ้โหกลางคู่ไอ้นู่นเอาก่อน นู่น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 
มานี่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 
ชิบหายแล้วกลางคู่ มาแล้วครับโอ้ อีซ้ายวัดเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วไงครับมาแล้วนะ นี่นี่นี่เขาเริ่มมาเขา เซียนตกกุ้งตัวน้อยครับมันได้ครับอ่ะ แซงดูแล้วมากเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ด้วยครับ ต้องให้ซื้อสวิงแล้วตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กก็ได้ฮะ ไหนวะ ว้า ไม่ตั้งใจเนี่ย แพ้เด็กนะเนี่ยเด็กนำเยอะเลยเนี่ย
สองร้อย
กุ้งแพ้ข้างไว้นูน
อุ้ย น้ำ
มีคู่มาห้าร้อยครับมีใครเพิ่มคู่อีกไหมครับ
กุ้งเข้าข้างเว้ย โอ้ได้ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ ผมนานๆได้ตัวฮะตัวนี้ นี่
มีคู่มาหกร้อยครับมีใครเพิ่มคู่อีกไหมครับ
มาครับจานูนครับ เอาครับจานูนจานูนจานูนยังไงเนี่ยกล้ามมาเนี่ย
มีคู่มาหกร้อยมีใครเพิ่มคู่อีกไหมครับ
เอ้ยได้เว้ย เฮ้ย
มีไหมครับ
ได้แล้วตัวแรกครับ
ตาจะไหล
<laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย เกี่ยวปีอ่ะ
มีคู่มาเจ็ดร้อยครับ นับหนึ่ง
วันนี้เด็กนำนูแล้วอ่ะ
นับสองนับสามแปดเก้าครับ
เด็กได้เดียวเลย จานูนครับตอนนี้ครับ กล้ามเว้ยกล้ามเว้ย
กุ้งเบอร์สามนะครับน้องฝ้ายเปิดที่มาห้าร้อยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้โห
บ่อห้า ร้อย บ่อสองนะครับหนึ่งร้อย ฟ้าสองร้อยรวมเป็นหนึ่งพัน
นานๆกว่าจะได้ตัวครับจานูนแล้ว
ส่วนคู่นะครับมีพี่โอสองร้อยเอ็มสอง
กล้ามเบลเลอร์เลยอะ เด็กได้แล้วนูนโหถ่ายไม่ทันเลยอะ เด็กนำตลอดนะตอนนี้นูน เด็กได้เหรอ เออ เก่งเว้ย
ที่ชนกันอยู่ที่แปดร้อยความขาย
เอาปล่อยกุ้งใหม่ครับ
กิโลเลข ดูกุ้ง ที่นับหนึ่งนับสอง
เอ้ยปล่อยเลยโอ้โหข้างหน้าเลย
ใครครับ
ต้องเอาแล้วอย่างเงี้ย
เลขสามอยู่กับพี่โอนะครับ
ย้อนดักแล้วเฮ้ยหนูเอายัง <laughs> ตามไม่ทันแล้ว แต่โหสาวๆได้อีกแล้วอะตกเก่งอะพวกนี้ เขาได้กันแล้วอะ หยอดเสร็จแล้วหายเลยนูน จานูนเปลี่ยนที่แล้วตอนนี้ครับทนไม่ไหวแล้วชั่วโมงสุดท้าย ไหนอะพี่ตัวเล็กได้อะตัวเล็กมันตกเก่งวะเฮ้ยหลุดหลุด
วันนี้วันเด็กก็วะ
วันเด็กอะไรเด็กได้ตลอดเลยฮะ
แล้ววันนี้วันเด็กป่ะ
ฮะ
วันนี้วันเด็กปะเนี่ย
วันเด็กแน่นอน
คว้าของขวัญหน่อยดิ
เด็กได้อย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยมันปล่อยกุ้งไปแล้วหายเลยอ่ะ มาแล้วครับ กิโลเนี่ย
รบกวนลูกค้ายกคันนะครับ
แปดกิโล มาครับปล่อยกุ้งแปดกิโลแล้วรอบสามทุ่ม
พอปล่อยกุ้งเสร็จนะครับ
ลงไปแล้วหนึ่งตุ้ม ฝั่งนู้นก็ลงแล้วไม่ทันเห็น อือหือ เป็นถาด เออลงตรงหน้ากูเลยนี่แหละ เอายังเอายังครับ โอ้โห ตอนนี้รอลง
ที่สองนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ
ครบยัง
ลงคันครับ ผมไม่มีใครเอาเหยื่อไว้แกแหละ เหยื่อ
กุ้งกระเทงนี้นะเราก็หย่อนตรงนี้ไปไหนวะ
ห้าตัวนะครับนำมาทายน้ำหนักนะครับ
เอาแล้วป้าป้า กุ้งกระเทงข้างหน้าเรานะแต่หายไป จานโนแล้วเว้ยจานโนแล้วเว้ย อะไร มาดูอาจารย์นูนครับตอนนี้
มาแล้วครับตัวที่สอง ใกล้เคียงมากครับทายแต่ละคนร้อยสิบหกครับ
สิบเก้าไอ้เหี้ย
กลับหัวครับร้อยสิบเก้า
แค่ครับอาจารย์นูนเรา
ตัวที่สองผ่านไป ตัวที่สามครับ
เป็นไงบ้างครับโอ้โห ของเราวัดทีเดียวไม่อยู่ยาวเลยคันนี้ รอบสามทุ่มนะฮะเดี๋ยวเราก็หมดเวลาแล้วไงเดี๋ยวกลับไงก็ติดตาม MONSTERFISHINGTHAILAND นะครับ ไม่ถ่ายตอนจานุนวัดครับ
เกือบแตกครับ
กดแล้วโหถ่ายไม่ทัน
เขียวครับสีเขียว
มีกุ้งดีดด้วยนะ
อีกห้าตัวครับเป็นเลขท้ายครับแจกไปหนึ่งแผง
บรรยากาศเฮ้ยเขาได้กันทั่วแล้วมันกูนิ่งๆวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยได้แล้ววะ
เลขท้ายนะครับไข่เลขท้ายพอ
เอาใจช่วยเลยครับหมดเวลาด้วยยังไงก็ติดตาม MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ เดี๋ยวน่าต้องกลับแล้วล่ะ
สี่ห้า อ่านับไปแตก
ไปดูจับรางวัลยังไม่ใครได้เลยเนี่ย
เลขอะไร เลขสอง เอาบอกครับ
เอาแตกแล้วเหรอวะโอ้ย
ไข่หนึ่งแผงนะครับในแผงมีหนึ่งใบนะครับ
ไอ้น้องนี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้เฮ้ย
บอกว่าตัวสุดบอกว่าตัวสุดท้ายบอกหน้าบึ้งเลย
เขาได้กันแล้วอ่ะเวียไม่ได้เลยอ่ะไป ไม่ได้เลยอ่ะ ได้อีกแล้วเนี่ย ไปแล้วเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าไงก็ลืมตาม MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ วิ่งออกวิ่งออก
คู่หรือกี้ครับ โอ้ยคู่คู่นะครับ กิโลเลขศูนย์ดู
ดูกุ้ง สิบสองเลยอะไร
ตามบอกครับ หนึ่งหนึ่งสองครับ คู่ครับคู่
นะครับดูกุ้งวันนี้ไม่ได้หาอะไรเลยอะ วันนี้ย่ำแย่อะไรฮะ นั่งฟรีสองชั่วโมงเลยฮะ มีวันได้วันเสียครับไม่ไม่ติดตาม MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ
แปดขีดครับ
แปดขีดโอ้เวรกรรม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ไปครับสิบห้าบาร์ฮะ วันหลังเจอกันใหม่ <laughs> วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับ